สุดยอดเลยนะครับ พี่แดง <laughs> พี่แดงที่ว่าเป็นสุดยอดแล้วไลฟ์สดตั้งแต่เช้า อ๋อ นี่ครับสุดยอดเลยครับพี่แดงวันนี้ทั้งวันเลยครับ FC มาส่งหมูอีกแล้วครับวันนี้ เอาหมูมาส่งรอบเย็นครับ FC โอ้โห ขายดิบขายดีขายดีมากหมูวันนี้นะหมดไปกับ500 กิโลแล้ววันนี้นะมาส่งหมูเมื่อเช้านี่ก็มากลับไปนอนอาบน้ำแล้วมาใหม่ตอนเย็นแล้วก็จะมาอีกวันนี้ส่งหมู500-600 กิโลครับวันนี้ขาลอยเลย ขาลอยวันนี้ <laughs> เอาไปใส่ละผู้สั่งหมู โอ้อยู่ทางโน้นเนาะหมูคนสั่งหมูเมื่อเช้า เมื่อคืนนี้ก็มาทั้งคืนแห้งเมื่อคืนนี้วันนี้ก็รู้สึกว่าจะขายดิบขายดีขายเป็น500-600 โลแล้วนี่ จนลอย
กี่ตัวแล้วเนี่ย
<laughs> ขายดีมากวันนี้เนื้อหมูเอาหมูมาส่งหมูบดหมูซอยมีทุกอย่าง หมูไม่มีขนครับหมูไม่มีขน <laughs> หมูไม่มีขน โอเคครับ มาส่งเรียบร้อยแล้ว เนื้อหมู จะบดจะซอยจะหั่นจะเป็นก้อนมีหมด รอบแรงครับเนี่ย
รอบแรง
ครับ
กับ
สงวน
ตามหาลุงสงวน
ขึ้นหัวข้อดิ
มาจากประเทศไหนครับ
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกงตามหาลุงสงวน
พรนะคะตอนนี้ตามหาลุงสงวนด่วนที่สุด
<laughs> ลุงสงวน
เพราะว่าลุงสงวนน่ะฝากหมวกให้อาอี อาอีก็มีน้ำใจนะจะฝากหมวกให้ลุงสงวน
อ๋อ
หาตัวด่วนนะ
ไหนหมวก
หาตัวด่วน
โอ้คือสไตล์ลุงสงวนมันใส่มันมาใส่หมวก
สไตล์เขาไง
จะใส่หมวกอย่างเงี้ย
สไตล์เขาไง นะตามหาด่วนหาติดต่อเสี่ยบอยด่วน นะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะฝากไว้ให้ลุงสงวน
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับผม
เสียค่าส่งไหม
ค่าส่งครับ
เดี๋ยวอีให้เท่าไหร่
ช่วยแพนคือว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าความสูงต้องเรียกเขาเองนะว่า อยู่ลักษณะไหนของโดรนแต่ความสูงเนี่ย75 เมตร
75 เมตร
กับ150 เมตรตัวนี้สองตัวนี้แต่150 เมตร
ครับ
แต่นี่เป็นชุดท้ายเลยชุดปิด
ชุดปีกครับผมแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราถ่ายในโทรศัพท์ข้างล่างมันจะไม่สวยมันต้องฉายโดรนแล้วบินขึ้นมันจะสวย
ครับคือ background คือองค์ท่าน
องค์ท่านนะครับ
แล้วมองเข้ามาคือเหนือท่านมานะ
ครับ
หรือว่าเอาตัวท่านเป็นหลักก็ได้เป็น main เป็นเกณฑ์ก็ได้แล้วก็
ครับ
แล้วลอง pan กล้องดูซูม
pan กล้องซูม
ใช่มันจะสวยครับ
มันจะใช้โดรนของผมใช้โดรนอวตารแล้วมันจะหมุน มันจะตีลังกามันจะถ่ายมันจะได้เห็นพลุมันจะได้สวยแต่ถ้าโดรนปกติเขาจะบินมุมสูงเนาะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้โดรนมันจะหมุนอย่างนี้มันจะได้เห็นทุกมิติพลุนี่แหละเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาถ่ายให้ดู
โอ้ยงั้นผมขอเบอร์ได้ไหมครับไม่มีโอกาสขอเบอร์แล้วมีไลน์ไหมก็ส่งทางไลน์
มีทางไลน์จะเป็นพลุ ลูกใหญ่ลูกเล็กป่ะครับลูกใหญ่จะมีกี่ลูกไอ้ตัวนั้นน่ะตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มีทั้งหมดกี่ลูกครับ
มี2ลูกครับ
มี2ลูก
คือผมมาร่วมทำบุญอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่สร้าง
อ๋อ อันนี้นะ พูดง่ายๆคือแถม
มันนี่ก็มาร่วมทำบุญครับ
อันนี้ก็ร่วมทำบุญ
อันนี้คือจ้างครับ
อ๋อ อันนี้คือจ้าง
ครับ
อันนี้ร่วมทำบุญ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย
ครับ ตัวนี้คือทั้งราคา 800 อันนี้ 1,500
อ๋อ
ส่วนตัวเนี้ยแท่งละ 500
ของแถม
อันเนี้ย
<laughs> ร่วมทำบุญ
อันนี้แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ 1,500 1,500 อันนี้ก็ 1,500 สามตัวนี่ครับ ทำบุญทั้งหมด สาธุ
ทำบุญทั้งหมด สาธุ แต่ถ้าเราอยากได้มาจุดปีมงปีใหม่อย่างนี้ได้เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ ก็เอาเบอร์เนี่ย เบอร์เนี่ย เบอร์ผม
เราแยกขายไหม
ได้ครับ
เหมือนกับไปเอามาจุด
เอามาจุด
ปีมงปีใหม่นะ
ได้ครับ
เพราะว่าเราหาซื้อมันไม่ได้แบบนี้
อ๋อ จะมีชนวนให้การต่อให้ครับ จะเป็นชนวนเล็ก
แล้วไปจุดตัวเล็กมันไม่ใช่แบบนี้
ใช่ มาตั้งกับพื้นจุด
ตั้งกับพื้นแบบนี้นะ จุดอ๋อ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวผมมีไลน์แล้ว ผมจะทักไปหา
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวก็ผมก็ส่งมาทาง
ทางพัสดุนะใช่ไหมที่เขามาส่งอ๋อ
ใช่ครับ
ครับ มาไกลแล้วนี่เนาะ
ครับ ก็ไปทั่วครับ เดี๋ยวไปนครสวรรค์ต่อนะครับ ที่แรก
นครสวรรค์อีก
คืนหนึ่งต้องไปนครสวรรค์ต่อ แล้วก็ช่วงนี้กำลังทำ
จุดเอาขึ้นพร้อมกันหมดเลยป่ะครับ
ไม่ครับ จุดทีละนัดครับ ทางคุณอนุวัฒน์บอกให้จุดทีละนัด
อ๋อ ทีละนัด
ผมวางสเต็ปไว้ก็ 2 3 4 แล้วก็ 1 2 3 มันจะสวย
หนึ่ง สอง สาม
ครับ แต่ตอนนี้ว่าท่านบอกว่าเอาทีละนัดเพื่อต้องการดึงเวลาให้นาน
แต่ถ้าเราจุดจริงๆ ตามสเต็ปของเราใช้เวลานานเท่าไหร่ครับเนี่ย ทั้งหมดนี่
ไม่เกิน 2 นาทีครึ่งครับ
หมดนี่นะ
ครับ
2 นาทีครึ่ง
ครับผม
พลุราคาหลักหมื่น จุด 2 นาที
ก็ผมเคยรับงานคือนาทีละแสนที่กรุงเทพเจ้าพระยาครับ
นาทีละ 100,000
ครับ
แต่ถ้าเหมือนเขาที่จุดงานพลุอยู่พัทยาเนี่ยหลักล้านนะใช่ไหม
เราไม่กล้าครับ งานต่างประเทศผม
งานต่างประเทศแบบนั้นนะ
ครับ ฝีมือไม่ถึง
โอ้ ฝีมือเราไม่ถึง
แต่เราก็ไม่เอา
ราคาต้นทุนมันสูงเนาะแบบนั้นเนาะ
เป็นล้านขึ้นครับ
หลักล้านนะ
เราแค่ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
ถึงได้แล้วก็ไม่เอา คือว่ายิ่งงานใหญ่แล้วมันเหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหมครับ
เยอะ
ลูกน้องก็ต้องเยอะอีก
ใช่ครับ
ทีมงาน
ผมมีห้าทีมแค่นี้ก็เครียดแล้ว นี่ลูกน้องอยากจะมาด้วยบอก
ระบบจุดนี่เราใช้แบบไหน
ครับ จะไปจุดที่ไหนก็ได้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อ
รับตัวสัญญาณ
ตัวรับสัญญาณ
300 เมตรถึงกิโลหนึ่งครับ สามารถจุดได้
ไปจุดนะ
ครับ
คล้ายๆ คือเราตั้งพลุไว้ตรงนี้ จุดนี้
เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวรับ
แล้วเราขับรถออกไปอีกประมาณจะ 500 เมตร
ครับ
เป็นกิโลก็ถึงใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าเกิดพื้นที่ว่างนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวสั่งจุดที่ผมต้องคอนโทรลตลอดเวลา
ตัวนี้คอนโทรล
ครับ
อ๋อ มันจะเป็นยังไง เปิดให้ผมดูหน่อย โอ้โห
ตัวคอนโทรล
อันนี้คืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ
คือสเต็ปการจุดครับ
ถ้ากดตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กดได้ กดได้ มันจะมีแบบกดด้วยมือ กดด้วยออโต้ คือเป็นอัตโนมัติ คือเรากดทีเดียวปั๊บมันก็
อ๋อ รันไปเลย คล้ายๆ คือเราตั้งระบบมันไว้แล้ว กดปุ๊บ รันเลยแต่อันนี้เรามากดทีละปุ่ม
ใช่ครับ
ทีละปุ่ม ทีละปุ่ม
หรือจะตั้งออโต้ก็ได้ครับ คือตั้งไว้ 4.5 คือมันจะปล่อยไปเองแล้วก็ปล่อยเลยครับ
คิดว่าตอนเย็นอะ ตอนเย็นนี่จะใช้เวลากี่นาที
ผมอย่างน้อย 4 นาที
4 นาทีวันนี้
ครับ
ตอนเย็นนี่
อย่างน้อย 4 นาทีครับ
อย่างน้อย 4 นาที
ภาวนาดึงให้ได้ 4 นาที
ดึงให้ได้ 4 นาที
ครับ แต่ท่านบอกต้องการ 8 นาทีก็ภาวนาขอให้ได้ถึง 8
ขอให้ได้ถึง 8 เนาะ
ครับ
สูงสุดอยู่กี่เมตร
สูงสุดนี่เป็นลูก
ลูกใหญ่เนี่ย
ลูกใหญ่ผมมีถึงลูก14 นิ้วครับ
14 นิ้ว
ดูแล้ว
ความสูงอะ
ความ
ถึง 70
เกินครับความสูงนี่200เมตรครับ
200
เกือบ300 เมตรครับความสูง
โอ้โห
ถ้าผมจุดวันที่ 28ที่ชัยภูมิเนี่ยลูก 12 นิ้ว
ครับ
ครับหนึ่งลูกครับทุกปีเจ้าภาพจองทุกปีครับ
หนึ่งลูก อืมครับผม อ่ะโอเค ถู สายฟงสายไฟเนาะ ทำมาแล้วกี่ปีครับในประสบการณ์
5 ปีทั้งปีนี้
35 ปี 35 ปีครับ FC สายฟงสายไฟระโยงระยางต่อผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
มันยังไม่ได้เก็บเลยครับคือว่าต้องเก็บเรียบร้อย
โอ้ต้องเชี่ยวชาญวันนี้เรามาอยู่ที่ วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมีแสงสีนะครับนี่อันนี้คือจุดพลุนะครับเนาะจุดพลุ ใช้เวลาอยู่ 4 นาที ถ้าเป็นตั้งออโต้อยู่ที่2 นาทีครับ2-3 นาทีก็ถือว่านานพอสมควรครับเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นคอยดูครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มใช่ไหมครับเนี่ย
ประมาณ2ไม่เกิน2 ทุ่ม
ไม่เกิน2 ทุ่ม
อยู่ที่เจ้าภาพ
อ๋ออยู่ที่เจ้าภาพเนาะ จุดที่มองเห็นพลุนี่ ประมาณ2 กิโลมองเห็นไหม2-3 โลเนี่ย
ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 150 เมตรจะสวยครับ ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่า
อ๋อดูตาเปล่า
ครับ
150 เมตร
ถ้ามุมสูงนี่ก็โดรนอยู่ที่โดรนปรับระยะเองว่าผมไม่รู้จักโดรนว่าจะจับตรงไหน
อ๋อครับ
ผมไม่รู้ครับ
<coughs> เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะเอาโดรนมาถ่ายให้ FC ดู
จ้ะ
มุมสูงนี่แหละ
เพราะตอนเย็นเขาโดรนเขาจะมาลองก็ถอยหลังดูว่ามันจะ set up ยังไง
จะเว้นระยะห่างเท่าไหร่
ใช่เขาจะรู้ครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไปทุกที่เขาจะมาประสานอย่างเงี้ย สูงเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเขาจะถอยหลังเอาเองการควบคุมเอาเองครับ
ครับผม
แต่เรื่องโดรนผมไม่เก่งเลยไม่รู้
โอเคครับ